นี่หนูดีเจอลูกตุ๊กแก
ลูกตุ๊กแกเหรอคะ ไหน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 
โห
โอ้
โห ดูกลัวยามาเต็มนะ
เอาสัตว์เลี้ยงของใครนี่ มาจับเอา
หนูดีมันด้วยจ้า วันนี้หนูดีเจอลูกตุ๊กแก
ลูกตุ๊กแกเหรอคะ ไหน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 
โห
โอ้
โห ดูกลัวยามาเต็มนะ
เอาสัตว์เลี้ยงของใครนี่ มาจับเอา ชื่ออะไรนะอันนี้ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
มา
ไม่
กับดินแน่เลยใช่ไหม
ตั้งชื่อ
มากับไม่ได้เลย
มันก็อยู่นี่แหละมันก็อยู่
ไหนไหนไหนมากับอะไรนะน้องนาย
ใบไม้ตามอะไรนี่นะอ่ะเอาไป เอามือ
น้องนายกล้าจับไหม
ไม่
เดี๋ยวนายขอถ่ายให้ดูหน่อยให้เพื่อนๆดูหน่อย
กลัว ตุ๊กแก
หนูไม่กลัวหนูจับได้อยู่
หนูว่าจับได้แต่มันแดงอยู่
ลูกตุ๊กแกนะเนี่ย
ทำหน้า น่ารักไหม
น่ารัก
เอาไปเลี้ยงไหมล่ะ
ไม่เอา
ซื้ออาหารให้มันกิน
ไม่เอา
มันกินอะไรอ่ะ มันน่าจะกินแมลงตัวเล็กๆเนาะใช่ไหม เอาไหมเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านไหม
ไม่เอา ไม่กล้าป๊าป๊า
ไม่กล้ามันยังตัวเล็กอยู่หรือว่ามันจะกัดได้เปล่า
ไม่กัด ตัวเล็กมันจะเอาอะไรไปกัด ตัวแค่นี้เอง
ทำไมเหมือนยังได้
โอ้ย
ว้าย
เดี๋ยวโดนเหยียบไปลูกไป
กลัวนะ
ไปขึ้นต้นไม้
ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบายเจ้าขนมครก
เจ้าขนมครก
เป็นยังไงลูกสัตว์เลี้ยงวันนี้กลัวไหม
เอ้าอันนี้เอาทั้งนั้นจับเอา
ได้
กลัวไหมน้องนายไม่กลัวเห็นไหม
ไม่กลัว
อ่ะปล่อยไว้
ไม่กลัว
สัตว์เลี้ยงใหม่ของเราก็คือ
ไม่กลัวแต่ว่าตกใจ
ตกใจเหรอ
จะไปจะปล่อยนี่
ไหนไหน
ไม่กลัวแต่ว่าตกใจ
ต้องให้มันไต่ขึ้นเองสิ
เอาไว้ในรังไหมล่ะ
ไหน
เจ้าขนมครกนี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่เจ้าขนมครก
หนูมันไม่เห็นนะ
อยู่นี่ไง
ไม่เห็นนะเจ้าขนมครก
ลูกตุ๊กแกแต่ว่าหางไม่มีนะ หางมันไม่รู้ หนูไม่กลัวเหรอ ตอนนี้เรากำลัง จะเอาตุ๊กแกไปปล่อยนะคะ
จับ
ต้นไม้
ถือ
อยากจับมากแต่ว่าไม่กล้าจับ
ตรงนี้สิ ถือข้างหลัง ถือปล่อยป๊าป๊าจะปล่อยแล้ว
เอาไปปล่อยไหนลูก
แน่ ถือไว้ดีๆอย่าเพิ่งวางพื้นถือไว้นั่นแหละ
ปล่อยพื้นไม่ได้เดี๋ยวคนเหยียบ ถือไปไหน ตอนนี้ก็คือ น้องเอาตุ๊กแกไปให้พี่พี่ก็กลัวตุ๊กแก ตอนนี้เอาตุ๊กแกไปปล่อยเดี๋ยวเราไปดูกันน้องนายจะปล่อยตุ๊กแกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลย ตุ๊กแกเรากำลังเดินทางไปต้นมะนาวนะ ใช่ไหม
ได้
จะไปปล่อยต้นมะนาวใช่ไหมลูก
ได้
ใช่ครับ พี่ดีมาปล่อยตุ๊กแกกับน้องเร็ว
ไปนาน
ไหนเอาโชว์เพื่อนๆหน่อยเอาโชว์เพื่อนๆหน่อย
ดูคนกลัวตุ๊กแกหน่อย เขากลัวตุ๊กแกหน่อย
ปล่อยในนี้เหรอปล่อยในไหนปล่อยในถังนี่เหรอ อ่ะปล่อย นี่น้องไนล์ปล่อยตุ๊กแกแล้วนะครับ วางไว้เลยเดี๋ยวค่อยมาดูเอา ตั้งชื่อว่าอะไรนะขนมโคก
ขนมคุก แต่มันไม่ออกมันแน่น
วันนั้นเราเจอตุ๊กแกตัวใหญ่ที่บ้านใช่ไหมวันนี้เราเจอลูกตุ๊กแกที่สวน
ใช่ แต่ว่ามันไม่ออก ลูกตุ๊กแกตัวอยู่ที่บ้านเราหรือเปล่า
หรือ ไม่น่าใช่นะคนละลายนะแบบนี้ว่า
หนูว่าไม่คนละลายนะ
ตัวนี้จะออกดำๆเหมือนตุ๊กแกป่าหรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ว่าตัวเราจะอยู่ที่บ้านมันก็ตัวดำอย่างนี้นะ
เดี๋ยวขอลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่าเราปล่อยตุ๊กแกแล้วเดี๋ยวเราลาไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวคลิปนี้หนูดีต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องหนูดีกับน้องไนล์ด้วยนะคะบ๊ายบายใจให้เราคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันจะกินแมลง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย